ครับผมก็วันนี้นะครับก็จัดส่งนะครับ เป็นกระเป๋านะครับถุงคลุมตู้ลำโพง Sound Vision ACS 1500นะครับรุ่นยอดฮิตนะครับ กระเป๋า หรือผ้าคลุมนะครับมาถึงแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ ก็ ติดตามจัดส่งให้แล้วนะครับผม อันนี้คือส่วนที่สต็อกไว้นะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ ชุดละ 2,300 นะฮะ300 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ จะมี สำหรับ sub นะครับ sub แบบนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ปิดหน้าแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งตัวแล้วก็กระเป๋านะครับ คอลัมน์นะครับไปเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ชุดละ 2,300 บาทนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม กระเป๋าก็จะประมาณนี้ครับเวลาใส่แล้ว นี่นะครับสำหรับACS นะครับคู่กันนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ หนึ่งชุดนะครับผม 2,300 บาทนะครับผมกระเป๋า Sound Vision ACS 1500นะครับ โอเคครับ